สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ มื้อนี้แม่นุชมาพร้อมกับเมนูก้อยกุ้งจ้า นี่เลย แต่อันนี้ยังเป็นกุ้งของเก่าอยู่จ้า บ่แม่นกุ้งที่ไปซื้ออ่ายกลังมามื้อนั้นเนาะ ก็กินกุ้งเก่าให้เบิดซะก่อน แม่นุชก็ปอกแกะกุ้งบ่แม่นปอกสิ แกะกุ้งออกแบบนี้เนาะ แกะเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นสามท่อนแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวก็จะเอาไปลวนให้สุก เพื่อที่จะก้อย มาเบิ่งว่าเรามีผักอีหยังแหน่ที่จะใส่ลงไป มีตะไคร้ซอยจ้า พริกซอยสี่เม็ด หอมใหญ่ครึ่งหัว สะระแหน่ที่ออกไปเล็มมาจากข้างนอก แล้วก็มะกอกครึ่งหน่วย เอ่อ ผักชีหอมหนึ่งต้นค่ะ ต้นหอมหนึ่งต้น แล้วก็มะนาวค่ะ แม่นุชก็ใส่เลมอนเนาะ น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่วจ้ะ มีแค่นี้ละ เครื่องอัน เครื่องที่จะก้อยกุ้งเนาะ ก็ง่ายๆเนาะจ้ะ ก้อยแบบบ้านๆ ก้อยแบบบ้านเฮา แต่เสียดายแม่นุชบ่ได้ซื้อผักแพรวมาจ้ะ มื้อนั้นไปก็ฟ้าวๆ เพราะว่าสามีจอดรถอยู่อันจอดรถถ่าอยู่ข้างนอก ก็เลยบ่ได้ผักแพรว บ่ได้บ่ได้มาหลายอย่างอยู่จ้ะ หลงๆลืมๆเนาะ ไปจ้ะ เริ่มเฮ็ด ก้อยกุ้งจ้า เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า น่ากินบ่ พอได้สะเดา พอได้ผักไทยมาแม่นุชก็จะเฮ็ดเมนูอิหยังที่มันกินกับผักที่เราซื้อมาได้น่ะเนาะจ้ะ ย้านมันเสียแล้วต้องถิ้มจ้ะ ก็เลยเฮ็ดก้อยกุ้ง ผักก็มีแค่นี้แหละจ้ะ มีผักสลัด ผักกาดขาว มีสะเดาลวกเนาะจ้ะ สะระแหน่นี่แม่นุชก็ไปเล็มๆมาจากข้างนอกจ้ะ ก็ดีอยู่ว่าปีนี้เบิด ปีที่แล้วสิบ่แม่นปีนี้บ่ได้ซื้อสะระแหน่เนาะ อากาศอุ่นๆสะระแหน่ก็กำลังเริ่มงอกขึ้นมา เดี๋ยวมื้อใดอากาศดีๆแม่นุชก็จะใส่ปุ๋ยสะระแหน่เนาะจ้ะ จ้าแม่นุชก็ฝากไว้เลยก็แล้วกันเนาะค่ะ ช่องคุณแม่ขาชาแนลเนาะจ้ะ แวะเข้ามาคุยกันจ้า แนะนำติชมเนาะจ้ะ แม่นุชจะกลับไปหาทุกทุกบ้าน จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจากไปก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ มื้อนี้แม่นุชก็ลาไปพร้อมกับก้อยกุ้งนี่ล่ะจ้า โอเคนะคะ บายค่ะ บาย